ขอเชิญมาทานไอศกรีมนมแพะนะครับจากฟาร์มตัวอย่างโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ช่วงโควิดนะครับนมแพะบำรุงสุขภาพแล้วก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนปลอดภัยจาก โรคโควิดนะครับช่วยกัน นะครับช่วยกันดูแลตัวเองแล้วก็ มีพยาบาลมีคุณหมอดูแลพวกเราอยู่แล้วนะครับขอให้ท่าน โชคดีแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดครับ
ค่ะ แล้วก็ในสถานการณ์โควิดนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใส่แมสป้องกันนะคะอ่าเราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดเชื้อจากคนอื่นตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะคะ ยังไงก็ดูแลกันด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
หมุนหมุนเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นเออ นมแพะนมแพะ
นี่นะคะนมแพะนะคะ ยังไงลองมาชิมกันได้นะคะ
นมแพะเป็นนมที่ มีประโยชน์นะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับ นมแพะเนี่ย ได้เลี้ยงไว้ที่ฟาร์ม ตัวอย่าง จอมทองนะครับฟาร์ม โครงการพระราชดำรินะครับอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีแพะหลายแล้วก็แพะนั้นก็ มีนมนะครับนมก็มาใช้ประโยชน์ในการดื่มแล้วก็ ในขณะนี้ก็นำมาเป็นไอศกรีมนะครับวันนี้ ทาง ทีมงานนะครับได้นำไอศกรีมมาแจก พ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมทั้งพยาบาลแล้วก็คุณหมอที่ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยโควิดครับ
ช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้หนูอิงขอเชิญชวนทุกท่านมารับประทานไอศกรีมนมแพะเพื่อสุขภาพ หวานมันอร่อยมากค่ะ มารับประทานกันนะคะ